อันนี้พูดถึงเวลาจอดนะครับ ก็ดึงเบรกมือขึ้นให้สุดนะครับ เพื่อเพื่อตัดระบบไฟ ตอนนี้ผมสตาร์ทแล้วนะ เราก็เลยต้องต้องแนะนำลูกค้าให้ดึงให้สุดไปเลย แล้วเวลาดึงเนี่ย อย่ารูดอย่างนี้นะ ถ้ารูดอย่างเงี้ยเฟืองไม่นานนะครับ เฟืองไปหมดแล้ว อ่า ให้ให้กดแล้วก็ดึงขึ้นจนตึงนะครับ เวลาจะปลดก็คือกดเอ่อให้ดึงขึ้นนิดนึงแล้วกดปุ่ม แล้วก็ปล่อยลงนะตัวนี้สเปคเป็น เจ็ดสิบสอง โวลต์จะวิ่งได้ประมาณ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ในขณะที่วิ่งแบบลอยตัว อันนั้นคือสูงสุด คือถ้าเร็วมากๆเนี่ยรถสามล้อมันจะค่อนข้างอันตรายตัว F ก็คือเดินหน้า ตัว R คือถอยหลังนะนี่เปิดไฟไฟไฟหน้านะครับ พอเปิดไฟหน้าปุ๊บก็มีไฟสูงไฟต่ำเอ่ออันนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวซ้าย ข้างหลังก็จะติดด้วยนะครับนะฮะไฟเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็แต่คืออันล่างนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ slow เกียร์ slow คือเกียร์นี้นะครับ สมมติว่าพี่จะเข้าเกียร์ slow พี่ต้องจอดรถให้สนิท แล้วก็ดึงขึ้นนะครับ เสียบปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นไฟแดงนะครับ หมายความว่ากำลังชาร์จแบตเตอรี่ เมื่อขึ้นไฟเขียวหรือว่าไฟตัดไปแล้วเนี่ยแสดงว่าเต็ม แบตเตอรี่ชนิดนี้เป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟต ถ้ามีปัญหาเรื่องเรื่องการลัดวงจรจะมีแค่ควัน จะไม่ติดไฟนะครับ ตรงนี้อย่าให้น้ำเข้า ถ้าเป็นไปได้พี่ก็เอาถุงพลาสติกคลุมไว้เวลาล้างนะครับ แล้วพวกนี้ล้างได้หมด แม้กระทั่งสตาร์ทเนี่ย เอาน้ำฉีดในมอเตอร์ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะเขามีมาตรฐานการการกันน้ำ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ